สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กับพบพ่อกับบ่าวแอดอีกแล้วครับผม กับบ่าวแอดก็เห็นรังผึ้งไว้นะครับสองรังนะครับพี่น้อง ก็ บ่ได้ตั้งใจแบบไปเจอแบบฟุกๆนะพี่น้อง กับมือที่ว่าบ่าวแอดย้ายต่อมานะครับผม บ่าวแอดเอาไปรังหนึ่งนะครับผมตอนเช้าบ่าวแอดมาเบิ่งตอนนะครับผม ก็เลย ย่างไปเบิ่งอีกครับพออีกสองรังครับผม เดี๋ยววันนี้บ่าวแอดจะพาไปตีครับผมรังหนึ่งหน่อยรังหนึ่งใหญ่ครับผม ไปครับหัวน้ำที่เต็มทำไหนนะพี่น้องมาลุ้นกันครับผม นี่ครับพี่น้องเห็นป่ะครับพี่น้อง อันนี้เป็นรังหน่อยนะครับพี่น้องแต่หัวน้ำ เป็นแต่เต็มดีครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับผม หัวน้ำ สิปิดตาวะครับผมแต่ว่ารังที่เอาบ่แอดเอามือนั้นนะครับผม มือที่บ่แอดใหญ่ต่อมานะครับผม หัวน้ำปิดตาดีครับ หัวน้ำแบบสวยเลยครับซ้ำแขนนะครับหัวน้ำครับผม นี่รังหน่อยแต่ว่าหัวน้ำอุ้มๆอยู่ครับพี่น้อง อาจจะสวยเหมือนกันครับผมไปดูครับ พี่น้อง เข้าไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ แต่ต้องเอาขวดนี่โดนมันกันนะพี่น้องมันตกใจกันนะพี่น้อง นี่นะครับ ควรใส่นะพี่น้อง จะน้องหนูนะครับผม ไอ พยายามที่ว่า ใส่ถุงมือนะพี่น้องเนาะใส่หมวกอีโม่งนะครับ ก็คือป้องกันนะครับผม แต่สำหรับบ่าวแอดกับแอดบ่เคยประมาทนะครับผมก็คือถึงจะดุบ่ดุบ่แอดก็ป้องกันนะครับผมบางที่บางรังเราบ่รู้นะครับผม ต้องใส่ถุงมือใส่หมวกอีโม่งนะครับผม บางรังดุบางรังก็บ่ดุนะครับพี่น้องเราบ่รู้ได้สามารถรู้ได้นะครับผม ครับแบดขออนุญาตตัดนะครับผม นะครับพี่น้องสวยๆนะครับ เห็นนะครับพี่น้องวู้น้ำไหมพี่น้อง น้ำยังครับพี่น้อง ปิดตายครับแล้วครับพี่น้อง นะครับพี่น้องนะครับ ปิดตาอย่างสวยเลยครับพี่น้อง โอ้โหหัวน้ำครับ สุดยอดมากครับพี่น้อง ร่างกับหัวน้ำ โอ้โหพี่น้อง บนหน้าเสือได้นะพี่น้องบนน่ะ โอ้โหหัวหน้าพี่น้อง โอ้หัวหน้ายังงามพี่น้อง ไปครับไปลุ้นรังที่สองครับผม โอ้โหพี่น้อง หัวหน้ายังงามพี่น้องเนาะ ดูครับดูครับโอ้ รังหน่อยนะครับเต็มหัวหน้านี้ไม่ต้องพูดถึงนะพี่น้องยางสวยนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับ สวยๆนะครับผมไปครับ ดูอีกรังหนึ่งครับผม ครับผมนี่รังที่สองครับผม นี่ก็หัวน้ำกันนะยีพิษตาเหมือนกันนะครับพี่น้อง รังสวยๆนะครับพี่น้อง ไปครับจัดเลยครับ แบบนี้ตั้งกล้องครับผม ไปครับผม นี่นะครับ แบดก็ใส่เป็นทูบนะครับผม เพราะว่าทูบนี่ดีอย่างหนึ่งนะครับผม ก็สามารถ ป้องกันไฟนะครับผมไฟป่าไฟอย่างใดนะครับผม ดีกว่าเราใส่เราใส่อย่างอื่นนะครับผมอย่างอื่นนะคืออันตรายนะครับผม น้องๆหนูผู้ใหญ่คนไหนคำแนะนำนะครับผม สำหรับบ่าวแอดนะครับ บ่าวแอดก็จะพยายามป้องกันตลอดนะครับผมก็คือใส่หมวกอีโม่งนะครับผม ทุกคลิปนะครับผมบ่าวแอดก็สิ save เจ้าของตลอดนะครับผม ถึงผึ้งจะดุบ่ดุบ่าวแอดก็ต้อง save นะครับผม ตอนแรกนะครับก็ที่เขาถึงตัว ผึ้งมิ้มนะครับผม เราต้องใส่ก้นนะครับผมให้โดนมันก่อนนะครับพี่น้องมันจังสิบ่ดุแล้วก็ตกใจกันนะครับพี่น้อง โอ้หัวน้ำสวยมากพี่น้อง หัวน้ำย่างสวยเลยครับพี่น้อง หัวน้ำสวยพี่น้องอัดติดตาเลยครับพี่น้อง โอ้โห ไม้นี่เด็ดครับผมพี่น้อง เด็ดครับเด็ดครับไม้นี่ มีแต่ติดตาทั้งนั้นเลยครับ สามล่างติดตาหมดเลยครับพี่น้อง หยาดเกี้ยพื้นที่นะครับผม ครับผม ตัดมากันครับพี่น้อง น้ำสวยพี่น้องน้ำสวย สูบไปข้างล่างนะครับพี่น้อง เอาไปอยากจะเปลี่ยนเจ้าของดีก็ต้องหนักว่าหนาตัวเนาะพี่น้อง เราก็ต้องได้ระวังพี่น้อง หลังสวยๆนะพี่น้อง ถึงพี่น้อง อยู่ก็ถึงนะครับผม โอ้น้ำแตกพี่น้อง นะครับผมพี่น้อง สวยๆนะครับผม มาครับมาครับ ลุ้นกันนะครับหัวน้ำที่สวยครับพี่น้อง โอ้โหหัวน้ำครับ น้ำสวยมากพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง โอ้โหน้องนะ น้ำย่างสวยเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม เดี๋ยวจะเอาเมียกันนะครับผม เดี๋ยวบอกเลยพี่น้องเลย โอ้โหพี่น้อง ยางงามครับพี่น้องยางงาม โอ้โหหัวน้ำพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง พี่น้องหัวน้ำปิดตายังสวยเลยพี่น้องนะ โอ้โห น้ำหวานคงสีหวานน่าดูเลยครับพี่น้อง ไปครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง มื้อนี้ สองแต้มพ่อครับผมสองลังพ่อนะครับผม มันมันครับผม กำลังมียิ้มสวยๆนะครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ตอนนี้บายขอลานะครับผมกำลังมียิ้มสวยๆนะครับผม นะครับผม สวัสดีครับ